สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมานำเสนอนะคะ วัตถุมงคล ให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักและมีจิตศรัทธานะคะ ในวัตถุมงคลให้ได้รับชมกันนะคะ วัตถุมงคลวันนี้นะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทั้งสองเล่มเลยนะคะ เรามาชมเล่มแรกกันก่อนนะคะ เล่มแรกนะคะ ความยาวด้ามรวมฝัก 8 นิ้วนะคะ ฝักไม้นะคะ ด้ามไม้นะคะ ฝักรัดด้วยหวายนะคะ หวายเก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ฝักเก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลย มาดูความยาวเฉพาะใบนะคะ ความยาวเฉพาะใบประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะคะ การตอกลายก็เอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งเลยนะคะ ลายนี้ ลายเล็บจิกคว่ำหงายนะคะ ข้างมีดแห้งสนิทนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบมีดนะคะ ใบมีดเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ มีคราบไคลบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ คราบไคลขุมสนิมนะคะ ใบมีดสันมีดหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ ฝังตะกรุดไว้3ดอกนะคะ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่สวยงามนะคะ สวยงามคลาสสิกนะคะ ท่านใดที่มองหาวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อรุ่งนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ตะกรุดสีทอง3ดอกนะคะ มาดูเล่มที่2กันนะคะ เล่มที่2ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่8 นิ้วครึ่งนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ฝักรัดด้วยหวายนะคะ ฝัก ไม้แห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ หวายเก่าแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ มาดูความยาว เฉพาะใบนะคะ4 นิ้วครึ่งนะคะ ความยาวเฉพาะใบ เล่มนี้ก็สวยคลาสสิกเหมือนกันนะคะ เสมาเปลวเพลิงนะคะ ตอกลาย ก็ลงอักขระไว้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ข้างมีดแห้งสนิทนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบมีดนะคะ ตอกตะกรุดที่สันมีด3ดอกนะคะ เงินทองนาคนะคะ ใบมีดสันหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นอีก วัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ได้รับการนิยมกันเยอะเหมือนกันนะคะ เหมือนมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะทั้งสองเล่มนี้ก็เป็น ขนาดพกพาได้นะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะ เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ มีติดตัวไว้ก็อุ่นใจนะคะ เรานับถือครูบาอาจารย์นะคะ มี วัตถุมงคลของท่านปกปักรักษาคุ้มครองติดตัวไปด้วยแล้วก็อุ่นใจเนาะ ตีมีดหมอเองไปไหนก็พกไปด้วยเหมือนกันนะคะ จะมีทั้งมีดหมอของหลวงพ่อเดิม มีดหมอของหลวงพ่อรุ่ง มีดหมอของหลวงพ่อกวย ผ้ารอยเท้า ผ้ายันก็พกติดตัวไปหมดเลยค่ะ มีสิงก็พกไปด้วยค่ะ ในกระเป๋านี่ถือว่ามีแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อกันทั้งนั้นเลยค่ะ พกติดตัวไปด้วยไปไร่ไปนาไปสวนก็จะพกไปตลอดไปทำงานก็พกไปตลอดค่ะ หรือจะออกไปข้างนอกก็พกอะค่ะ เพราะว่า ก็นับถือ ครูบาอาจารย์นะคะ ก็ มีวัตถุมงคลของท่านติดตัวไปด้วยเราก็อุ่นใจเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะบูชานะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 091 นะคะ 048 0487 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ แท้ทันหลวงพ่อปลูกเสกแน่นอนนะคะ ได้มาจากชาวบ้านในพื้นที่โดยตรงนะคะ ชาวบ้านที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ เก็บรักษากันมายาวนานนะคะ จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ท่านเขาก็ปล่อยให้มานะคะ แบ่งปันให้มานะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์หรือโทรมาได้นะคะ 0910480487 เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง YouTube ราตรีมีดหมอด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ